ไม่มันอยู่คล้ายๆกันนั่นแหละแต่มันไม่ใช่ เนื้อตายออกตก
เอออินลูกงานเอาเข้ามาเข้ามาเออเดี๋ยวเอาทำไมมันเอออินลูกงาน
อยู่ลงอ่ะ พญานาคเบื่อแล้ว
เก้า
เออ
จินตนาการก็บอกว่าจินตนาการเหมือนที่เราไปนู่นใช่ไหมต้องจินตนาการให้เป็น
นี่มันงอกมาไหมล่ะ
เก้าแปดเจ็ด
ตัดไว้ตั้งแต่เมื่อไร
มาจากบ้านดิ
ทำไมมันถึงออกมาขดพันนี้เนาะมันไม่สมบูรณ์นะว่ะคือ
สมบูรณ์นั่นแหละเดี๋ยวดูต้นอื่นมันสมบูรณ์
ไม่มันน่าจะประมาณนี้แหละมันคล้ายๆกับว่ายอดมัน
จริงนี่ไอ้นี้มันต้องเป็นไอ้นี้ใช่ไหมล่ะมันต้องเป็นไอ้นี้ไอ้นี้
กาบกาบนี่แหละใบนี้กาบนี้
ใช่ไหมอ่ะนี่นี่ไอ้แบบนี้
นู้นเข้าใจว่าสองยอดตกลงไม่ใช่ยอดตกลงไม่ใช่สองนี่ยอดอยู่นี่
นี่
อันนี้สาม
เดี๋ยวถึงชานี่อ่ะ
อันนี้กาบ
เขาเรียกสี่กะสี่อะไรสี่
สี่ทาง
สี่ทางเออ
ดูดีๆไม่น่าจะเหมือน
สี่มาสิ
สี่ก้านสี่ทาง
สี่ทาง
สี่ทางสี่ทิศ เอาพื้นที่เหรอ ต้นเผาอายุเท่าไรได้ไม่เยอะดีกว่านี้เนาะ
ไม่ ประมาณนี้แหละ
มูอะไรตรงนี้ พออะไรเราถึงตัดถุงมาตอนนี้ เราปลูกปาล์ม มันยิกอยู่ปนีแล้ว อ๋อไม่ใช่บัตร ลูกก็ลูกรองแล้วทั้งบัตรลูกรองแล้ว บอกว่ามันเป็นแบบนี้มาแล้วมะก็เลย เออหยอดมันยิก
มันเป็นอย่างนี้ก็เลยแปลกๆมาก็เลย ตัดข้างๆให้มัน อะไรนะตรงนี้ บ้านเลขที่หกสิบเก้านะครับ ไม่บอกตำบล เดี๋ยวคนมาดูเยอะเกิน คอหวย ไม่ควรพลาด ต้นมะพร้าวพญานาค ต้นอื่นไม่เป็นนั่น
คือเราไม่ได้ตั้งตั้งตั้งแสดงว่าแกก็ไม่ได้ตั้งใจจะตัดหรอกแต่แกรอกิ่ง
ครั้งนู้นก็มันเราธรรมดาถึงก็มันเถียวงอเถียวแง่อะไรนั่นแหละก็เราก็เถียวควันออก มันเป็นอยู่เป็นนั่นเลยทีนั้นมันเป็นขนาดเป็นมาเองแล้ว
มันงอกแล้วเป็นว่าเราฟันเฉพาะข้าง
มาแต่เราควันออกนะเราคุ้มควันหรอกเออคุ้มควันมันอยู่แล้วว่ะ
แต่คือ งอกมันก็มันก็เป็นมันนั่นเลย
ว่าแรกๆเราเป็นเราพันนี่เราธรรมดา
ครับ แต่พอสักพัก
เป็นเป็นไม่ใช่เป็นมานานแต่พอสักพักนั้นแล้วเพิ่งเป็นว่ะ
มันงอเองมัน
อ๋อ
อืม
ยอดมันจะไม่ถึงงอปะนั้นเนาะ
น่าว่า
อืม
ก็มันก็เป็นอยู่เป็นนั่นแหละทีนะ
ไล่เราเห็นหน้าแล้วมันจะมันเป็นแบบนี้
มันเพิ่งเป็นว่ะ
เป็นกี่เดือนแล้ว
ก็เราสักเดือนได้มั้งเดี๋ยวว่าไปเรื่อยๆฮะโดยก็ปลานี่เป็นพันนีแล้วอ่ะเนาะ
อื
ปลานูมันก็เป็นพนูแหละ
ม มีคนมาตีเหล็กตีไว้ไหม
ไม่มีแล้วเรา
เอออิสลามนะ
อิสลามใช่ไหมหมู่บ้านอิสลาม
ไม่มีอิสลามเออ
อืมแต่ตอนแรกว่ามันเป็นรูปอะไรนะ
ไม่เราดังก็ภาษาเราเลยว่ะมาเป็นมังกรเลยแต่แรงกันนกๆแล้วไอ้นกภาษาเราเลยว่ะ
คือเรามองว่าเป็นลมมังกร
เออ
เราว่ามังกรกับพญานาคนี่อะไรไก่เกี่ยวไหม
เออเป็นพญานาคเราก็ดังกันนกๆว่ะฮะนี่กลายเป็นพญานาคเลยก็นี่
ก็เลยไปตัดข้างๆออก
ภาษาเราเออตัด มันพ่อวายก็มันเงี้ยงงังเงี้ยงงังแล้วเนาะ ตัดออกให้มันอยู่ไปเลยว่ะอย่างอยู่ตอนนั้นก็
ก็กล้าว่ามันจะขึ้นมันจะขึ้นยอดพนูเลยไหมนี่
เออ มันไม่รู้กันว่ามันเป็นยอดขุดอยู่บนนั้น
ก็ก็จะวายไว้วันนั้นใช่ไหมครับ
เออก็มันเยอะเป็นนั้นหรอกแล้วหรอ
ตอนมันกี่ปีได้ล่ะตอนนั้น
ว่าโลกไม่นานที่
สามปีเลย
ดาวเทียมนี่หรอกมาไม่ถึง
อืมต้องปี
พวกของปลาพวกของปลานั่นก็
มีต้นต้นนั้นเลยนะต้นเดียวที่ว่ามันเป็นอยู่แบบนี้
ได้แล้วมั้งสองปีได้แล้ว
มีแมงมีอะไรบ้าง
ไม่เราก็ไม่ใช่ว่าไปสนใจเลยเนาะ
เป็น อืม
ก็พอเห็นกันเป็นพนันก็ นั่นแล้วไปควันข้างๆนั่นหรอก คือวายก็มันมัน มันเง่งงั่งนะเออมันงอ
งอ